เฮ้ยโดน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 กูโดนเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ย
ตรงไหน
เจดี้ไปช่วย
กูโดน โดนเยอะเดินเยอะเดินเยอะ
ไหนพี่เจ
โอ้ยกูโดนบ้าไม่เฮีย เฮ้ยเลยพังไอ้เฮียเฮ้ยกูเกมปล่อยเกมเลยปล่อยเกมเลยไอ้สัตว์เอ้ยหวยโดนว่ะ ในในเมืองไอ้เฮียเอายิงผมไหมครับคุณตำรวจ ยิงผมเรื่องอะไรครับเนี่ย เอาจับผมเรื่องอะไรครับ
ข้างอะตำรวจมันเยอะจัด
โหลโหลฟังให้เต็มหน่อย
ฟัง
ฟังให้เต็ม
บีเอ็มบีเอ็มบีเอ็มมันกับตำรวจสองคัน
อยู่ไหน
ถึงโพหินแล้ว
โพหินโพหิน
โพหิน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  ไปเจอไอ้เหี้ยตำรวจอีกเว้ย
เจอเจอเจอบีเอ็มเจอบีเอ็ม
ข้อหมูเส้นข้อหมู
มันอยู่ไหน
ไม่ได้ปะปะปะ
เส้นข้อหมูเลย
เดี๋ยวพี่กับเจ๊กลางไป
น่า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 จะหลุดพี่
แล้วบีเอ็มมันทำเห็นบีเอ็มมันบ้างข้ามบีเอ็ม
มาทำมาทำ
บีเอ็มมันหาย
มึงช่วยช่วยไอ้เมโลออกมายังกูเห็นมันติดคุกอยู่อ่ะ
ช่วยอยู่ครับช่วยช่วยอยู่
โอเคแล้วแล้วแล้วมันจะมีอยู่นะมึงคอยดูด้วยนะว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ ไอ้บอสบอสอยู่ไหนบอส
พี่ผมไล่ยิงยางตำรวจเล่นอยู่
สวยสวยบอสบอสทำสวยจัดเลย
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว
ตอนตอนเนี้ยตอนเนี้ยคือพร้อมพร้อม
ตำรวจแหกคุกว่ะ
ตำรวจที่แหกคุกนะ
เพื่อนช่วยอยู่เพื่อนช่วยอยู่เพื่อนช่วยอยู่ตรงนั้นอ่ะ
มันเป็นเหี้ยอะไรมันมาจับคนแหกคุกเต็มหมดหมดเลยเหี้ย
ทำอยู่แล้วเนาะมาเป็นตำรวจอยู่สอง
เคลียร์แล้วไอ้ติ่มรอดแล้วใช่ไหมติ่ม ติ่ม ไอ้ติ่มมา
มันอยู่หลังคุกมันบีเอ็มอยู่บนเขาคุกนะ
โอเคโอเคโอเค
เก็ตไปล่ามาเลยก็ได้นะไปกับ
ไอ้บอสไอ้บอสเจสที่แล้วก็ เนี่ยสามคนบัสสามคันบัสล่ามา
ล่าสุดอยู่เขาหลังคุกล่าสุด
โอเคโอเค
ใครโดนใครโดน
แล้วนาโคนะเจอนาโคแล้วเจอนาโคนาโคบีเอ็มนาโค
ตำรวจอะมันจับ
มันไปทางไหนเจส
นาโคนาโคกำลังตรงไปอ่าไปบ้านเสาบ้านเสา
มันตรงมาหากูเลยเหรอเนี่ย
ไม่โดนโดนไล่
มัน เค อาร์ ไปโฮมโปร เค อาร์ ไปโฮมโปร เค อาร์ เอ้ย ขึ้นขวาน่าจะไปปั๊มไดโนเสาร์เลี้ยวขวาไปปั๊มไดโนเสาร์น่าจะไปอาเทนา ตรงยาวไปปั๊มไดโนเสาร์หน้าปั๊มไดโนเสาร์แล้ว
สวยสวยพี่พี่หนีไปหนีไปหนีไป
เฮ้ยอะไรอ่ะ
บี เอ็ม พี่เกตไล่เลยใช่ปะ
พี่ผมจะเข้าเมืองนะ
เออตามอยู่บ้านเอกำลังไปมุ่งหน้าไปนี่
เพื่อนเราเกมนะ จี ที วี เพื่อนเราเกมนะเพื่อนเราเกมนะ
ไปปั๊มอาเทน่าปั๊มอาเทน่า
รอรอรอมาต่อ
ผมเข้าเมืองนะผมเข้าเมืองนะ
โอเค
ตำรวจเป็นเหี้ยอะไรเดี๋ยวกูด่าเลยนะไอ้สัตว์
เจ็ดเจ็ด
วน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 ไปหน้าคุกแล้วพี่วนไปหน้าคุกแล้วไฮเวย์มาทางเอเอเทน่าตรงไปวนไปหน้าคุกแล้ว
ที่ไหนเยอะพี่จะลงที่ไหนเยอะ
ตามนี้ตามนี้ตามนี้
เยอะมากข้ามมา
ที่ไหนนะสองสี่
สี่สองสี่เยอะเยอะเยอะรออยู่มีใครอุ้มอยู่บ้าง
มันไปไฮเวย์อาเทน่าใช่ปะ
ไฮเวย์ไม่ไม่ไฮเวย์ไฮเวย์เข้าเมือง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 กำลังเข้าเมืองไฮเวย์กำลังเข้าเมืองกำลังเข้าเมือง ตามหน่อยพี่ตามหน่อยตามหน่อย เลนเลนเลนเข้าเมืองอ่ะ
มิชชั่นดำนี่ใครเนี่ย
เป็นใคร
มาไล่แบบว่ายังไม่
แตกแตกแตกมาแตก
มาอยู่พี่มาอยู่มาอยู่ แตกพี่แตกแตกแตก
ไม่ต้องมาชนไม่ต้องชน
ไม่มีปืนถอยเลยนะ
ใครไม่มีปืนมึงไม่ต้องชนมันนะเว้ยมึงให้คนมีปืนสี่กับปืนสามยิงเอา
ไม่ทำไมเพื่อนเราหายตอนนี้ทำไมเพื่อนเราหาย
คนเรามันก็อยากนอน
บางส่วน
หน้าแดงนะหน้าแดงนะ บอกให้เพื่อนดิ
ชนได้อย่างชนแดง
เฮ้ยใจเย็น
ลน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 
มาดิมาดิมาดิตะแกรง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 
ชนรถมันก่อนนะ
ถือถือเพื่อนถือถือได้ป่ะ
ทำไมคนในวอลไม่ถึงสามสิบวะงง
ใครใครคิดเรียกเร็ววะ
เฮ้ยใครใช้อ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยรถหลุดเหรอสวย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 รถหลุดสวย
ไอเจ็ดขับตึงป้า
เจเจไปเจไปเจไปอุ้มดิ สวยห่อเลยห่อเลยรีบห่อนะเอาบีเอ็มอุ้มเลยเพื่อ
ใครมีใครมีห่อว่าใครมี
ผมมีผมมีผมมีสองห่อพอดี
เจ็ดเจ็ดสองเอ้ยหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง
ห่อห่อตรงนี้เลยไหมพี่ห่อเลยป่ะ
อย่าอย่าเพิ่ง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  หนึ่งแปด
ห่อห่อไปห่อไปเรียกอะไรเรียกอะไร
เจ็ด
ว่าไงพี่
เจ็ดว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแยกไปก็ได้
ให้ผมไปด้วยเหรอ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ไม่ป้าป้าเอาห่อไหม
ไม่เป็นไรคิมไปกับป๋าไปคิมไปกับป๋า
ไอเจ็ดมึงมามึงมาห่อมึงมาห่อมึงมีปืนมานี่
ลืมช่วยเพื่อนออกคุกด้วย
กูเลข
นะป้า
หนึ่งเจ็ด
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
ครับ
น่าจะเกมเลยห่อเลยห่อ
มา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 ไอเจมันจะขับใช่ปะ
ผมขับพี่
เออ
มึงไม่ไม่ให้เจขับอ่ะไม่ให้เจขับอ่ะไอเจขับเซียนอยู่ปะ
มึงขับเองมึงขับไม่ได้ล้อเออแล้ว ให้หมอเกตขับ
ไปไปไป
เข้าเส้นไหนวะ
เข้าเส้นไหน
เอาเลย
เข้าเส้นไหนเข้าเส้นไหน
เส้นเส้น
เส้นอ่ะเส้นอ่ะไม่อยากอ่ะ
เต่าสี่เพื่อนสี่คนเพื่อนบอก
หน้าละ
แหกยัง
ไอ้บ้านคนรวย
มามาดูมาดูมาดูโรงพยาบาลคนหนึ่งดิเดี๋ยวเดี๋ยวจะแหก
กูโดนกูโดนกูโดนตำรวจมาติดเลยกูไปยิงยางมันกูไม่ยิง
โหลใครใครไม่ได้ทำอะไรมารอเสาหน่อยจะแหกคุกกูชุบคุกแล้วแค่ชุบแค่ชุบ
ใครไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ไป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 ช่วยเพื่อนแหกคุกหน่อยเราจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อเว้ยไป
ให้ในคุกแล้ว
เพื่อนมาติดคุกเยอะเว้ย
เดี๋ยวบอก
เอาชุดไม้เพื่อนหน่อยเอาชุดไม้เพื่อนฮัลโหลเอาชุดไม้เพื่อนหน่อยเร็ว
ตรงไหนตรงไหนคุกอยู่ข้างในรอรอด้วยรอด้วย
ๆเอาเอาเอามาให้มึงก่อนเร็วๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฮัลโหลมียังฮัลโหลชุดชุบ
บอยบอยบอยมันช่วยอยู่
ส่งขึ้นเสาไปอยู่กำลังโดดรอชุบนะพี่จะลุงนะ
ไอ้ศพที่เราถืออยู่ตอนนี้มันมีกี่ศพนะสองศพเหรอ
ไอ้กูอุ้มอยู่กูอุ้มอยู่กูอุ้มอยู่กูโดนกูโดนตำรวจกูโดนฮอแท็กกูโดนฮอแท็กเพื่อนอุ้มอยู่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 กูโดนฮอแท็กเฮ้ยฮอมันฮอมันตามกูไอ้เหี้ยกูกินศพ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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไกลอยู่ไกลอยู่
พี่พี่ฮอแท็กที่ไหนครับพี่บอก
บ้านดับเบิลเฮดบ้านดับเบิลเฮดแฟมโดนฮอแท็กฮอแท็ก
ไอ้ของของไอ้เจฟมันนี่ดีแล้วนี่ของไอ้เจฟมันห่อไปยี่สิบนาทีแล้วนี่
ใช่ใช่ใช่โดนโดน
บอกบอกพระรามแปดวะไอ้บอสอยู่ปะ
ผมกินศพอยู่ผมกินศพอยู่
ไม่มีตัวกลับโรงพยาบาล
พระรามแปดที่อะไรกูอยู่คุก
เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมา
โรงพยาบาลในเมืองไหนไปดักโรงพยาบาล
ตำรวจมาตำรวจมาพอดมาพอดมา
ไปดักโรงพยาบาลในเมืองไหน
พอดมาหาผมเฉยโดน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 
เกณฑ์ไปดักโรงพยาบาลในเมืองไหนใครก็ได้
เฮ้ยผมโดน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 
ไปดิ
โดนแล้วรีบพาเพื่อนไปเผาคนที่มีเมียเดี๋ยว
ไปผ่านเออเส้นเส้นเส้นสลาแบบไม่กัน
เฮ้ยตำรวจแถวโรงพยาบาลในเมืองเยอะนะ
ขับขับ
เบียร์มันหลุดใช่ไหม
เฮ้ยโดนไล่โดนโดนไล่พอไว้โดนโดนโดนกูโดนกูโดนเยอะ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 
พี่ตกใจตรงไหนวะพี่
โดนเฮียโดนเต็มเลยกูจะเออแล้วสัตว์ห้าที กูโดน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 รถกูแดกศพอยู่กูโดนเยอะ
โอเคพี่ที่ไหนที่ไหน
ไอ้เฮีย มาเยอะมาเยอะรถผบ
อะไรนะพี่ชาย
อยู่อยู่แถวตะแกรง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 
โอเคพี่โอเค
เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัด ไกลอยู่ไกลอยู่น้อง
มึงช่วยเจ๊หน่อยนะเจ๊มันห่อไปยี่
กูมาช่วยได้กูมาช่วยได้เพื่อน
กินศพอยู่กินศพอยู่ โดนโดนโดน
กูถามหน่อยคือมันติดคุกกันถูกต้องไหม
ใช่พี่พวกเรา
เฮ้ยโดนโดนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโดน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 กูโดนเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ย
ตรงไหน
เจดี้ไปช่วย
กูโดน โดนเยอะเดินเยอะเดินเยอะ
ไหนพี่เจ
โอ้ยกูโดนบาไม่เฮีย เฮ้ยเลยพังไอ้เฮียเฮ้ยกูเกมปล่อยเกมเลยปล่อยเกมเลยไอ้สัตว์เอ้ยกูโดนว่ะ ในในเมืองไอ้เฮียเอายิงผมไหมครับคุณตำรวจ ยิงผมเรื่องอะไรครับเนี่ย
ผิดละ
เอาจับผมเรื่องอะไรครับ
เรื่องที่ผมทำไม่ผิดครับ
ผมไม่จับผมเรื่องอะไร ฮัลโหล
หรือเปล่าครับ
ช่วยเหลือใครครับไม่ไม่ผมไม่ได้ช่วยเหลือนะผมช่วยเหลือใคร เฮ้ยคุยกันคุยกันก่อนได้ไหมครับคุณมาจับผมเรื่องอะไรเนี่ย
เฮ้ยจ้าบอกศพแคสจ้าบอก
แคสไม่ไม่ศพไม่แคสครับศพไม่แคสครับศพไม่แคสผมไม่มีศพตั้งแต่แรกครับคุณตำรวจ
ไปคุยสอนอนะคะ
ได้ครับได้ครับ อันนี้ผมมีหลักฐานนะครับคุณจะเอาหลักฐานไหมครับว่า
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมผมผมเห็นพี่ไม่มีศพเหมือนกันแต่เขาให้จับมาก่อน
อาจารย์ผมเรื่องอะไรอ่ะผมขับมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยสอนอเดี๋ยวไปคุยสอนอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผมมีหลักฐานหมดแล้วครับคุณตำรวจ
ถ้าถ้าถ้ามันไม่ไม่มีอะไรเดี๋ยวเราปล่อยปล่อยไป
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เขาจะเป็นเคสช่วยเหลือแล้วป้า
ช่วยเหลือใครครับผมช่วยเหลือใคร
ช่วยเหลือเพื่อนคุณหน่อย
ผมขับมาคันเดียวผมช่วยเหลือใคร
ฮัลโหลเมื่อกี้ใครได้ อาร์ ห้าสิบมาตั้งแต่
อ้าวไม่ติดปล่อยปล่อยเดี๋ยวอุ้มเอง
พี่พี่ไม่ได้
ผมช่วยเหลือใครครับผมขับรถเล่นหรือคุณก็มาไล่ผม ผมจะ ไม่รู้
เอ่อมีใครมีกล้องหัว
ถ้า ถ้าช่วยเหลือถ้าถ้าช่วยเหลือขอหลักฐานนะครับผมจะได้งัดหลักฐานมาครับเดี๋ยวมาวางกลางหลักฐานกันไว้ตรงนี้เลยว่าผมช่วยเหลือที่ตอนไหน
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ได้ครับ
อ๋อโอเคงั้นเป็นเคสช่วยเหลือนะครับ
ช่วยเหลือใครครับผมช่วยเหลือใคร
เขาบอกว่าคุณไล่ยิงอ่ะ
ผมไล่ยิงตอนไหนครับผมไม่ได้ไล่ยิงผมขับหนีผมขับหนีคุณตำรวจคุณไหนไล่ยิงใคร
แล้วเขาบอกว่าคุณบัมรถตำรวจด้วยครับ
บัมตอนไหน เฮ้ยคุณอันนี้อันนี้คุณมั่วเอาเอางี้ผมขอขอหลักฐานครับเดี๋ยวผมกางหลักฐานเลยปะ คุณมาไล่ผมเองแล้วคุณก็มาไล่ผมเองเปล่าผมขับหนีนะ ผมไม่ได้ยิงใครเลยนะ ผมเอาผมเอาเอาหลักฐานไหมครับ
ว่าเขา
เอาหลักฐานไหม
ขอหลักฐานที่เขาช่วยเหลือมี
เดี๋ยวผมกล้าหลักฐานให้ดูไหมครับเอาไหมครับมาเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลย
เออพี่ใครมีใครมีไหม
ผมยิงตอนไหนผมผมขับอยู่ตั้งแต่ บนสอนไอ้ไอ้บนโรงพยาบาลนะครับ วงแดงก็ไม่มี
เสียงคุณดังจังเนี่ยกบมันเลยแป๊บนึงนะ
คุณก็เอาคนนั้นมาคุยสิครับผบตรอ่ะ ตอนแรกบอกศพแคส
เออเขาบอกว่าเขามีอะครับอันเนี้ย ให้เขาส่งไหม
อ่ะอันนี้เดี๋ยวส่งส่งหลักฐานไปทาง
ได้ครับได้ครับได้ผมไม่ได้ยิงนะ อันนี้คุณมาไล่ผมเองนะครับ
ไม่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 ไอเรื่องช่วยช่วยเหลือตัดตัดตัดไปเขาบอกว่าพี่อุ้มไงผมก็เลยต้องจับมา
อ่าหมายหมายถึงว่าคืออันนี้คือจะเอาหลักฐานจากผมใช่ไหมว่าผมอะไรอันนี้คือจะเอายังไงครับผมจะได้ตัดหลักฐานให้
ส่งส่งไป
เขาเขาเขาจะเอาหลักฐานให้ดูอ่ะให้ให้ดูทางไหน
อยากดูทางไหนครับเดี๋ยวผมตัดให้ ว่าผมไปไล่ยิงตอนไหนแล้วแล้วเมื่อกี้มีคนตำรวจบอกว่าศพแคสผมไม่มีศพตั้งแต่แรกนะคุณมาไล่ผมอะ
พี่โฟปรับวงไม้หน่อย
เฮ้อ เฮ้อ
เอางี้เจ๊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 
ครับ ได้ครับ
คือ อันเนี้ย มันมี story อยู่อ่ะมันไม่สามารถเปิดหลักฐานดูได้อันเนี้ยคือถ้าเกิดมามีหลักฐานจริงเดี๋ยวมาร้องเรียนจ่ามะนาวได้โดยแบบว่าจ่ามะนาวพวกสูงได้แบบ
อันเนี้ยคือผมนะผมขับมาแบบปกติเลยผมไม่ได้ไปไล่ยิงเลยนะ ผมไม่ได้ไปไล่ยิงเลยแล้วแล้วผมก็ขับไปขับมาแล้วผมก็คุยในวอลแบบผมเรียบไง
สรุปให้
คือคือแป๊บนึงนะครับ
เอางี้นะคะขอตรงนี้ขอทำคดีไปตามที่เขาพูดมาเนาะตามสายตาตำรวจเห็นถ้าเกิดว่าคุณมีเอ่อหลักฐานหรือว่าอะไรที่จะโต้แย้ง
เดี๋ยวเราจะชดเชยเงินให้ครับ
เอ่อส่งส่งมาในทางนิตยสาร
แต่ว่ามันเสียเวลาผมไงครับคือไอ้เงินไม่กี่บาทอะผมเสียได้ไอ้เงินไม่กี่บาทกี่แสนกี่หมื่นคือผมไม่ผมไม่ได้สนใจครับ
ขอทำตามคำสั่งผู้บังคับบัญชานะ
แต่ผมเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดไงเข้าใจไหม
เออผมผมเข้าใจผมผมเข้าใจครับแต่อันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกตรงๆ
คุณ เอางี้คุณตำรวจคุณจะเอาแบบนี้จริงๆใช่ไหมคือคือจะเอาจะจับผมแบบนี้จริงๆใช่ไหมครับ
ไม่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 ฟังฟังนะฟังนะคือผบสั่งมาถ้าผมขัดคำสั่งผมก็เป็นตำรวจดำ
อย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ยดำไหมครับที่ที่ที่ทำอยู่
คืออันเนี้ยถ้าเกิดว่ามันเดี๋ยวเราจะชดเชยให้
ตอนนี้ผมให้คุณตัดสินใจเองนะเพราะว่าผมพูดไปแล้วว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
เพราะว่าเขาบอกว่ามีมันมี story อยู่มาดูหลักฐานอะไรมันไม่ได้อะ
มีสตแต่แต่ว่าช็อตเมื่อกี้คุณคือคุณตำรวจมาไล่ผมเองนะครับหมายถึงอยู่ๆขับมาไล่ผมเองนะ โหไอ้เฮียเอางี้จริงเหรอจะเอางี้จริงดิ เอางี้เดี๋ยววันผมแจ้งเรื่องอ่ะผมก็ไม่สนเหมือนกันนะมาอ้อนวอนผมอ่ะผมก็ไม่ผมก็ไม่สนเหมือนกันเพราะว่าตอนที่ผมคุยไม่ฟังผม ตามนี้แค่นั้นแหละ อย่ามาหาว่าผมใจร้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันแค่นั้นแหละ